ใหม่ดาวิกาเปิดใจเคลียร์ชัดๆฝากถึงชาวเน็ตที่รุมวิจารณ์แบบนี้กลายเป็นกระแสวิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลเมื่อนางเอกดังใหม่ดาวิกาโฮเน่ปล่อยคลิปที่ชวนเพื่อนดาราแก๊งมออย่างมาร์กี้ ราศรี จิราธิวัฒน์มิวนิษฐาคูหาเปรมกิจและมิ้นท์ชลิดาวิจิตรวงศ์ทองมานั่งเมาท์มอยในรายการ YouTube เพื่อนใหม่พูดถึงเรื่องราวของใครคนหนึ่งในวงการบันเทิงกระประเด็นโดนกันซีนทำให้ชาวเน็ตไปขุดคลิปเก่าในงานอีเวนต์หนึ่งที่มีแก๊งมอร่วมงานแต่ในงานมีสาวเบลล่ารานีด้วยจนหลายคนโยงไปว่าอาจหมายถึงเบลล่าหรือเปล่าจนนางเอกเจ้าของรายการต้องออกมาโพสต์ขอโทษและขอรับผิดคนเดียววอนหยุดโยงและหยุดคิดกันไปเองล่าสุดวันนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่เปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวแก๊งนางเอกมอที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าช่องดาวิกาแชนแนลเป็นช่องของเราเองทำคอนเทนต์จริงจังทำมาสามเทปและเทปล่าสุดมีกระแสและมีดราม่าเกิดขึ้นแต่คำถามที่เซนซิทีฟมีสองคำถามวันที่เรารู้ว่ามีกระแสเราไม่นิ่งนอนใจสิ่งที่ผิดคือผิดมันคือบทเรียนในชีวิตในการคิดคอนเทนต์ขึ้นมาถ้าไม่ดีก็อยากขอโทษทุกคนจริงๆขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจหลายคนขอโทษที่ทำออกมาไม่รอบคอบพอประกาศยุติการทำรายการเพื่อนใหม่เพราะจะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทน อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงและตั้งแต่มีกระแสใหม่เข้มแข็งขึ้นเยอะมากมีกระทบจิตใจมากแต่เราค่อนข้างเข้มแข็งเครียดก็มีคนรอบข้างมาอยู่ด้วยอยากขอบคุณท่ามกลางเสียงด่าเสียงติที่ใช้อารมณ์ใหม่เห็นแฟนคลับคนที่รักเราอยู่ข้างเราอยู่ที่ติเพื่อก่อขอบคุณจากใจจริงๆการที่เสพโซเชียลคอมเมนต์แรงๆเราอาจจะลืมคนที่อยู่ข้างๆขอบคุณมากๆใหม่อยากขอโทษแก๊งหมอที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ขอโทษที่พามาจุดๆนี้อยากให้จบที่ดาวิอยากติอยากว่าอยากเตือนมาที่ใหม่ได้เลยแต่อย่าแรงมากเราเป็นนักแสดงแต่เพิ่งมาทำ YouTube ตอนนี้รู้และจำเป็นบทเรียนจริงๆแต่ยังไม่ถึงขั้นร้องไห้เพราะมีคนรอบข้างดีวันแรกคือนอนไม่หลับหลังจากนั้นไปทำงานกองถ่ายเจอเพื่อนทุกคนดีส่วนสาวๆมอทุกคนเครียดเขาโทรมาหาเราคิดว่าเราน่าจะเซนซิทีฟสุดเราไม่หนีไปไหนเรารับผิดชอบจริงๆจะขอโทษจนกว่าจะให้อภัยทุกคนไม่นิ่งนอนใจเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นมีคอนเทนต์ด่าคำหยาบอยู่แล้วขุดเรื่องต่างๆมีอยู่แล้วแต่แฟนคลับใหม่บอกสนใจอยากจัดการคนที่ไม่มีสติไหมเราก็ว่าน่าสนใจแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำมีหลักฐานเตรียมไว้เยอะมากคนส่งมาให้แต่ไม่ต้องกลัวยังไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นและต่อจากนี้จะไม่พูดถึงบุคคลที่สามอีกเลยค่ะใหม่ก็เสียใจที่รายการออกไปรูปแบบนั้นไม่อยากจะพูดถึงบุคคลที่สามเพื่อให้มันไปต่อเรื่อยๆอยากให้หยุดแค่นี้เพราะรู้แล้วผลที่ตามมาคืออะไรอยากให้จบจริงๆอยู่วงการมานานรู้ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาส่วนใครที่ผ่านอยู่เราเข้าใจ เราต้องเรียนรู้และ move on ใหม่อยู่ตรงนี้มานาน คิดว่าใหม่จะรอบคอบมีสติมากกว่านี้แล้ว แต่กลายเป็นเราเหมือนเด็กเหมือนกัน การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ความผิดพลาดมันมี และเราเชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งสุดท้าย เราต้องยอมรับมัน พร้อมแก้ไข ส่วนคนที่ไม่รักเราแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้รักเหมือนเดิมให้ได้